ตอนนี้เราอยู่กันที่ เมืองโบราณทรงพานนะครับนี่ อันนี้ทางเข้าจะเป็น อุโมงค์ อุโมงค์ค่อนข้างเหม็น คน เฮีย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  มันบีบอะไรนักหน้าวะ ใครจะเดินนะโคตรไกล โอ้ยหนาวว่ะ ดูคนอื่นเขาแต่งตัวดิแล้วดูผมแต่ง อยากแอคไงอยากเท่ไง โอ้ยหนาว
บูดี นี่ไงบอสเห็นนะ
น่ารักนะ
น่ารักสิน่ารักสิ
ทำไมแขนสั่นอย่างนั้น
หาร้านเข้าก่อนหนาวมาก โอ้โห เข้าร้านนี้ปุ๊บอุ่นปั๊บเลยค่ะ <laughs> ร้านอะไรก็ไม่รู้อะขายของ gift shop เข้ามาไม่ได้มาซื้ออะไรนะเข้ามาหลบหนาวนี่อะไรอ่ะเหมือนอานม้าเลย น่าจะเป็นอานจามารีป่ะไม่แน่ใจ โอ้ร้านใหญ่นะนี่ สวยนะครับผมว่า ต้องชมไว้ก่อน เขาจะได้ให้อยู่นานๆ เฮ้ย เฮ้ย เขาน่าจะทะเลาะกันว่ะเห็นว่าเมื่อกี้ เราไม่ยุ่งแล้วกันนะครับกลัวโดนกระทืบ อยากอุดหนุนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คิดไม่ออกกินอะไรอุ่นๆไหม นี่ร้านนี้ร้านนี้ นี่ครับกินร้านนี้ ไม่รู้ร้านอะไรคนเยอะอยู่นะแสดงว่าอร่อย ตอนนี้เรากำลังจะสั่งข้าวต้องไปแบบนี้เอานะครับ ไปจาก Google Translate เดี๋ยวให้ดูสเต็ปการสั่ง ภาษามือ มีอาหารมาเสิร์ฟนะครับแต่ ไม่ได้สั่ง น่าจะเป็นซาลาเปาไม่แน่ใจว่าเขาแถมให้ฟรีแบบเห็นเป็นชาวต่างชาติหรือว่า มีจุดหมายใดนะครับ อาจจะเสิร์ฟผิด ไม่ใช่ว่ากินไว้เก็บตังค์ทีหลังอะไรเงี้ย ไหนชิมซาลาเปาสิ จืดนี่มาแล้ว ไม่ซาลาเปาเป็นไง จืดมากเลย อะไรมันติดคออยู่นะ อร่อยไหม ของผมยังไม่ได้เลยเนี่ย หิวแล้วเนี่ย
แต่อันนี้อร่อย
อืม
มาแล้วเจ้าของทัวร์เรา
เออเจ้าของทัวร์อะสัมภาษณ์ซิเจ้าของทัวร์
อันนี้เหมือนไม่รู้สั่งผิดหรือเปล่า เขาเอามาให้นี่กินได้ไหม
กินได้
เขาอาจจะแถม
คงไม่แสบจ่ายตังค์
อ้าว
เหรอ
สวยละ
นี่ไงมาละอันนี้
ไม่เป็นไรค่ะกินไปแล้ว
อันนี้เขาวางไว้ให้เฉยๆหรือเปล่า เออสุโม
จืด
จืดเหรอ
เอาถ่ายวิดีโอกันถ่ายวิดีโอพี่นะ
อ่าเริ่มนะ
โอเค แวะกินของพื้นเมืองกันนะครับ ที่เมืองซงพาน นี่เป็นอะไรนี่
ครับ
อะไรครับนี่อะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวแต่มันเป็นหม่าล่านะฮะอันนี้อร่อยไหมเนี่ยลองดูนะลองดู
ดีๆนะ พนักงานเดินมานี่นะ อุ้ย
อันไหน เออ
อร่อย อร่อย
หารด้วยนะ นี่กินไปแล้วหารด้วย
จริงเหรอ เราทำคอนเทนต์
ต้องหาร ไม่คอนเทนต์ กินด้วยต้องหารด้วย
ทำคอนเทนต์แต่จ่ายจริง
ผมจะมาให้ดูห้องน้ำสถานที่ที่ท่องเที่ยวนะนี่ พร้อมใจดูไหม นี่ครับ มันเป็นรางแบบ รางแบบนี้ อันนี้ตัวอะไร บอกคนดูสิ จามารี น่ารักจังเลย ขนมันสวยๆไอตัวนู้นทำงาน หนักหลับแล้ว ลืมตาหน่อยเร็ว นึกว่าตัวมันจะใหญ่เลย เหมือนวัวแคะ ขนนุ่มมาก
บอสรีวิวพูดดิ
อร่อยด้วย
那个美女不坐吗？
ขึ้นไหม
ขึ้นไหม
มาเร็ว
ไม่เอา
来来来，试一下，那么远都来了。
หนูใส่กระโปรง
กลับเมือง ไม่เป็นไร
ใส่กับไม่เป็น
没事，你那个裙子一点问题没有。
ในเมืองไทยไม่มี
你都出国了，不照一个吗？
ไปขึ้นค่ะ มา
我们当然啊。
เป็นการตัดสินใจ
รอบสุดท้ายไป
หนึ่งหนึ่งสองสาม
โดนบังคับ
เอาละครับนี่
มันชื่ออะไรนี่ตัวนี้ มีไกด์ให้ถามชื่อ
ไกลไปไหน
น้องชื่ออะไร
ลุง ถามมันชื่ออะไร มันชื่ออะไร เนี่ย
没给他取名字，不取名字，牦牛，它就叫牦牛，
ให้เรียกเหมานิ้ว
ไม่มีชื่อ
白牦牛。
<laughs> จะหลับแล้วเนี่ย
เออ
<laughs> ดูตา
ทำตา
ต้องกระตุกจมูก ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดพักรถนะครับ ไม่รู้เหมือนไกด์บอกว่าตามกฎหมายจีนมันต้องพักรถอะไรไม่รู้อะทุก4 ชั่วโมง ก็เลยได้มาพักนี่ ขนมเต็มไปหมดเลย ไม่กล้าซื้อกลัวมันจืดอะ อยากกินอะไรหยิบเลย ติดใจอันนี้ เฮ้ยหมึกกรุบจีนใช่ไหม
ใช่
เอาไหม
เอาไหม
เอา มีลาดเถียวเลยนะ แต่ไม่เอาไม่ชอบ
ไส้กรอกข้าวโพด
กล้ากินเหรอ
ไม่กล้าดูอันนี้ดิ
น่ากลัว
หน้าบีบนะ
อันนี้ไหมเป็นหมูเหมือนข้าวผัดหมูย่าง แล้วก็บะหมี่สักอย่างไหม นี่เราซื้อแต่ของไม่แปลกนะนี่ ซื้อแต่อะไรดูน่ากิน ทั้งหมด 249 หยวน
คำตอบอยู่นั่นแหละอร่อยไหม
ทั้งหมดเท่านี้ 1,179 บาท
支付成功249元。
เรียบร้อย Thank you เสียเสีย
谢，你把我照下来了吗？
ทำไมคนเยอะจังตอนแรกยังไม่เยอะ
เออ ก็จุดพักรถ
ก็คือคันรถคันทุกคันต้องจอดตรงนี้
ให้ความรู้ครับ
ให้ความรู้
เพราะว่าคือในเมืองจีนจะมีกฎหมายอยู่ตวงที่ว่า
อืม
รถเมื่อขับเกินกี่ชั่วโมงจะต้องจอด
อืม
ซึ่งถ้า
4 ชั่วโมงเขาบอก
ประมาณนี้4 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าไม่จอดถ้าขึ้นโดรนตรวจที่ข้างบนก็จะมีความผิด
อืม
ทุกคันเลยต้องจอด
ติดเขาติด GPS ไหมคะ
GPS มันจะมีเป็นตัวคล้ายๆกล่องดำอ่ะ
กล่องดำ
อืม
ก็มันบันทึกอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นสังเกตได้รถจอดพับทุกคนทุกคันนี้ต้องดับเครื่อง เพราะถ้าไม่ดับเครื่องไอ้ GPS ตัวนี้ก็ยังทำงานมันยังบันทึกอยู่ ไอ้กล่องดำเนี่ย
เสียค่าปรับแพงไหมคะที่นี่กฎหมายที่นี่ค่าปรับแพงไหมคะ
แพงที่แพงเขาจะหักเป็นคะแนนนะ
อ๋อเออใช่หัก
อ๋อ
คะแนนหักแต้มกี่ครั้งกี่ครั้งแล้ว
แต้ม
ถ้าจนถึงขั้นสูงสุดก็คือ ริบใบขับขี่
กินอะไรนะครับ
ลูกไหน
เฮ้ยชื่อเหมือนแมวเลย
ชื่อเหมือนแมว
เอาไหมเอาไหม
อร่อยไหม
คำตอบอยู่ที่นี่
กินไงกันเลยเหรอ
กัดเลยล้างแล้วล้างแล้ว
กัดเลย
ร้านตรงไหนนี่
นี่ไง
ห้องน้ำมาเหรอ
ไม่ใช่นี่
ถ้าล้างห้องน้ำไม่กินนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ล้างห้องน้ำ
นะเออ
ไม่ล้างห้องน้ำ
อร่อยนะ
อร่อยเอออร่อยอร่อย
กรอบนะกรอบกรอบมันกรอบเนาะ
อร่อยไหมคะ
ทีเด็ด วันนี้จัดไหมเนี่ยโด ก็เพิ่งกินข้าวเย็นเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวห้องโรงแรมนะครับ วันที่ 4 หรูมากแบบ 5 ดาวอ่ะ ดู หลังจากที่เรานอนอะไรกันมาก็ไม่รู้ นี่ ห้องน้ำดูมีอ่างไหมครับ เป็นไง โคตรเท่ โหมันใหญ่มากอ่ะ ดูดิ นี่นะครับ ใหญ่มาก โอเคครับ ขออนุญาตพักผ่อนนะครับ ดูจากแก้มก็น่าจะรู้นะครับผมว่าเป็นอะไร <laughs> นี่ครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ไปดูหมีแพนด้าหมาแพนดี้
ช้างดูช้าง
ไม่ใช่ช้าง ช้างมันเป็นของไทย ไปดูหมาแพนดี้หมีแพนด้ากันนะครับหลินปุงหลินปิง
วันนี้เป็นวันดีนะ
ฮะ
วันนี้เป็นวันดีอีกแล้ว
ทำไม
เราได้นอนเตียงเย้
ชิดกันได้ไม่เป็นไร
ชิดไม่ได้
<laughs>
นี่เหรอ
ธงเราเป็นรูปอะไรเนี่ยผม
ผ้าขี้ริ้วนี่นะ
ธงทัวร์เราเนี่ย
รูปอะไร
มังกรพังงาดมังกรหงอย
ผมยังดูไม่ออกเลยแต่ผมมาว่ามันคืออะไร
มังกรหอยมังกรหงอย
ไม่รู้แก อาจจะไม่มีความหมายอะไรอะ
แล้วเวลาถือมันแบบมันไม่ได้เห็นเป็นธงอย่างนี้นะมันถือ
คือไม่ธงจริงๆวันแรกมันหายไปแล้วไง
เอ้า
แล้วนี่ไอ้ไกด์มันไปยืมของใครมาไม่รู้ <laughs> ที่ในโรงแรมนั่นแหละ
<laughs> สุดยอด
มันหายไป
<laughs>
วันนี้มาดูหมีแพนด้าค่ะ
หมาแพนดี้
นั่งหลังด้วย คนเยอะมาก เด็กน้อยจีน ยูนิฟอร์มเขาน่ารักนะถ้าเป็นที่ไทยก็แบบ เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งอยู่ไหนวะ นี่อยากมาดูนี้ Red Panda แพนด้าแดง ตัวนี้คือผมอยากดูมากกว่าแพนด้าจริงอีก มันน่ารักแบบมันยืนได้ด้วยนะ ไหนอยู่ไหน แพนด้าแดง นี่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 วิ่งรีบวิ่งมาดูเลย ไหน
เห็นไหมเห็นไหม
น่ารักมาก อยากให้อาหารแพนด้าแดงแต่มันให้ไม่ได้ มันน่ารักไหม
น่ารักมากเหมือนแบบเบิ้ลเลย
ไหนซื้ออะไร โอ้โห รีบวิ่งมากันเชียว นี่ Pop Mart X กับแพนด้า นี่นี่นี่แพนด้าแดง
เนี่ยเหรอแพนด้าแดงหนูมีแล้วนี่
อันนี้มันผสมกัน <laughs> แพนด้าปลอมเป็นแพนด้าแดง น่ารักจังเลย เอาเขาฉัดตามเลย <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้แพนด้าแดงนะนี่ แต่ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ กี่บาทเนี่ยนี่
ไม่บอก
1,000 กว่าบาท
ไม่บอกเอาไปขายต่อ5,000
โหโหโหยหวานเอียบ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ศาลเจ้าสามก๊กนะครับ ของเมืองเฉิงตู ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ น่าจะเป็น feel เหมือนวัดอะไรอย่างงี้ละมั้ง แต่มันมีประวัตินะ ไกด์เล่าให้ฟังอยู่ แต่ยาวเกิน
เราว่าไง เราว่าไง ไม่เห็นได้ยินเลย
ฮะ ไม่ตั้งใจฟังนะ นี่ก็ไม่ได้ฟังเหมือนกัน 15 เซีย ได้มาครับ15 หยวนน้ำมะพร้าวไม่รู้อร่อยเท่าไทยไหม ชืดอย่างน้ำมะพร้าวอ่ะ <laughs> แล้วก็กินได้แบบ ให้สดชื่นอะไรอย่างงี้เดินเหนื่อยเหนื่อย อร่อย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะครับผมทริปคนแก่สุดๆแต่มันก็สวยดีนะ สวดอะไรกัน คนเยอะมาก ว่ายัง ว่าด้วยมา เมื่อกี้นี้ใช่ไหมไหว้เสร็จแล้วเหมือนเอาลูบหัวแล้วคนจีนทำหน้าแบบ <laughs> อะไรอะ ทำไมแล้วก็ลูบหัวมันสื่อถึง
คนจีนเขาว่าแบบนี้แบบนี้พอ
ไม่รู้แหละคนไทยเว้ย
ด้า
ใช่หมูเด้งไหม
ไม่ใช่หมูเด้ง
เอาเหรอ
ที่อะไร
ไม่เหมือนนะ
มันเหมือนอะไรนะปี่เซียะเปล่า
อันนี้
ไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะไปช้อปปิ้งที่ย่านย่านหนึ่งมันชื่อว่าย่านอะไรนะ
ย่านอะไรนะลุง ลุง ย่านอะไร
ย่านอะไรแล้วในโปรแกรมมาย่านอะไรแล้ว
ในโปรแกรมย่านอะไร
ย่านอะไรแล้ว
ย่านอะไร
เดี๋ยวดิ
อ้าวเจ้าของทัวร์
อ๋อเจ้าของทัวร์
อย่าข้านอย่างนี้เลย เพราะว่าหลายจีนเนี่ย
โอเคครับผมทัวร์บริษัทนี้ก็นะครับ
อยาก
<laughs> บริษัทกินทิพย์ฮอลิเดย์บอกไว้
วันนั้นไปหัดไปทดลองขับรถไร้คนขับที่อเมริกามาสนุกเรียกแท็กซี่ที่ซานฟราน
อ่า
สนุก
พาไปอเมริกาบ้างสิ
ได้ครับไปจริงไหม
แต่มันไปยากอ่ะ
โอ้ยากอะไรมีเครื่องบินไม่ต้องเดินนี่
จริงนะสัญญาไหมว่าพาไป
สัญญาครับ
โอเค
ไปขับรถด้วยกัน
ขอกี่ไลค์
ฮะ ขอ1 ล้านไลค์
โอ้โห กูไม่ได้ไปละ
มันต้องยากหน่อย
วีนี้ห้างอะไรก็ไม่รู้ มีแต่แบรนด์เนม เหมือนพารากอนบ้านเราอะครับ ไหนมารีวิวน้ำตาลแกะดีๆระวังหักนะ แกะเบาๆ ตอนนี้เมื่อยตีนมากนะครับเลยต้องมาหาที่นั่งเมื่อยแบบเมื่อยจริงๆเดินเหนื่อยอะวันเนี้ย แต่ย่านนี้คนเยอะมากคนดูเยอะแบบ
Feel สยาม
โอ้เยอะกว่าสยามอีกคิดเลย เขาให้อมหรือเขาให้กัด feel เหมือนน้ำตาลไหม้บ้านเราไหม
เดี๋ยว อมเฉยๆ กัดฟันน่าจะแตกทำหนาขนาดเนี้ย มันหอมกว่า
แล้วเมื่อไหร่หมดอู้นั่นไง เสียงฟันหรือเปล่าวะ ก่อนจะจบทริปลุงอยากจะพูดอะไรไหมครับ พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว
ก็ นะครับพรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว ถ้าใครคิดถึงเดินทางคิดถึงโลกกว้างๆคิดถึงการท่องเที่ยวที่เข้าถึงจิตวิญญาณของการท่องเที่ยวแล้วก็คิดถึงเรานะครับ มาไปเที่ยวกันนะครับ นี่นะครับเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ
ราคาเป็นมิตร
โอเคครับผมรอบหน้าเที่ยวฟรีครับอยากไปประเทศอะไรเมน อยากให้ไปประเทศอะไรเมนเลย
ใครจะไปกับบอส
เพราะว่า พูดขนาดนี้ต้องมี ค่าโฆษณา
สปอนเซอร์ค่ะโฆษณา
ใครอยากไปกับบอสนะใครอยากไปกับบอส
มีส่วนลด
ไปกับเรา
มาจอยกันได้ใช่ไหมคะมา
ไหม
ไปเจอกันได้นะวันไหนใครอยากไปบอสวันนี้อยากไปกับบอสเนี่ย
จอยกันได้
มีส่วนลดไหม
มีอยู่แล้วหลังจากที่บวกเพิ่ม
เมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่ดีๆมีอะไรก็ไม่รู้
เปลี่ยนหน้ากาก
โชว์เปลี่ยนหน้ากาก กำลังจะกลับไทยแล้ว ดีใจไหม
อืม
อ้าวทำไมอ่ะ
กลับไปก็ไปเรียน
ไม่คิดถึงแม่เหรอ เอ้ยแมวเหรอ
คิดถึง คิดถึงแมว
กลับไปนี่อยากกินอะไรเป็นอย่างแรกครับ
อยากกิน ก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำ
สนามบินนี้มันไม่ใหญ่เหมือนสนามบินแรกที่เราลงเลยที่คุนหมิงอ่ะคุณดู นี่สนามบินเฉิงตู ก็มาเที่ยวครั้งนี้ก็ยอมรับว่า เป็นครั้งแรก ซึ่งอาจจะมีแบบปั๊มปั๊มเป๋อๆบ้างอะไรบ้าง แต่ผมคิดว่ามันเป็น อะไรที่ค่อนข้างชอบนะแล้วก็สนุกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะได้แบบ ทัวร์ดีด้วยอะไรอย่างนี้ มีคนแบบแนะนำเราพาเราไปแบบ ที่ดีๆอ่ะถึงแม้ว่ามันจะแบบปวดขาปวดตัวปวดอะไรไปหมด แต่ผมมองว่ามันก็คุ้มอ่ะ เพราะว่าแบบที่เดินเยอะๆวิวมันก็สวยอะไรอย่างนี้ ใช่ โอเคครับ ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ขออนุญาต ไปบินก่อนเด้อ bye bye คนดูหน่อย
拜拜
ชวนคนมาเที่ยวหน่อย ขอเป็นภาษาจีน
啊！
ขอเป็นภาษาจีน
欢迎来四川旅游，谢谢。
ขอบคุณมากครับ สนุกมากครับพี่ลุง
เครื่องบินมา
<laughs> ขอบคุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
นี่จะเป็นหมู่บ้านชาวทิเบต ซึ่ง เดินขึ้นไปไม่ไหวแล้ว ปวดตีนมาก ปวดไหม ก็อร่อยอยู่นะ
แล้วใช้บริษัทที่นี่นะคะ
ตัวแปลงจิ้มตามากเลย
ทักทายวันนี้มาดูอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูเปลี่ยนหน้ากาก ยายมาดูเปลี่ยนหน้ากาก
ไม่ค่อยหยุด
เขาบอกว่านี่แหละฮะถ้าได้เคยไปตรงไหนแล้วเขาจะได้ไปตรงนั้นกันอีกเดี๋ยวไม่นานเราคงได้เที่ยวคุณหมิงกันแน่
โอ้
เออไม่เขาจะเอาลุงด้วย
เอาใหม่ อ๋อเหรอ
เอาใหม่มา
เอาใหม่
ลุงนี่
ตากล้องคนใหม่
เออ
น่ารักมาก เอาละเอา
หนูไม่แนะนำกินนะคะ
แสดงว่าหลังไมค์
เพราะว่าถ้ามีอะไรขึ้นเนี่ยถ้าหนูจะรับผิดชอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นที่รับ 啊，对，你告诉我是那个我不让他们喝啤酒，我不敢让他们喝啤酒，因为这里是高原。
แปลว่าอะไรอ่ะ
我不敢吃，
เขาว่า เขาบางทีเขากินได้บางทีเขากินไม่ได้
แต่ว่าหนูไม่แนะนำนะคะ
แต่ว่าเขาไม่แนะนำ
หนูไม่แนะนำนะคะ พี่ไม่แนะนำเลยนะคะ
นำโต๊ะอาหารมีอะไรบ้างคะ อาหารเริ่มจากจานนี้นะ อาหารเดี๋ยว
ไม่น่ากินอยู่
ขออนุญาตนะคะ อาหารเริ่มจากเต้าหู้นะคะ ถ่ายคุณยายคุณยายคุณยายคะ มาเที่ยวนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะสนุกมากเลยโดยเฉพาะมีหนุ่มๆมาด้วยคน
หนุ่มๆมาหนุ่มๆคือใครคะ
กระชุ่มกระชวย
กระชวย
หลานบอสสิ
หลานมอส
หลานบอสของยาย
หลานมอสของยาย
แล้วก็แองจี้
การท่องเที่ยว คือไม่ใช่เดินทางแต่การท่องเที่ยวนี่คือเป็นมนต์เสน่ห์ เรามีมนต์เสน่ห์ที่เสริมเติมแต่ง ให้คุณได้มีความสุขจริงๆ การท่องเที่ยวไม่ใช่เพียงแค่การเดินทาง นั่งรถ นอนขึ้นโรงแรมแค่นั้นแต่เรามีอะไรมากมายกว่านั้น อย่าเพิ่งเชื่อ
ทำ
แต่ต้องมา
แต่ต้องมาสัมผัส
ใช่ กลับสู่แผ่นดินเกิดอีกครั้งหนึ่งสุขสนานและมีความสุขตลอดการเดินทาง
ป้าแผ่นป้าด้วย พี่เปิ้ล รอกระเป๋าอยู่ค่ะ
ในสุดเราก็มาถึงได้รับกระเป๋ากลับบ้านก็อย่าลืมคิดถึงซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ได้เที่ยวกันใหม่นะครับโอกาสหน้า
ถ้าจะเที่ยวคิดถึง
ว่าหากคิดถึงก็ Crazy Holiday
วัยรุ่นเลยเดี๋ยวนี้วัยรุ่น